สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ผมปิยรัฐ จงเทพนะครับผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาพรรคก้าวไกล วันนี้นอกจากมาในนามส่วนตัวแล้วเพราะว่าทุกปีผมจะมาร่วมกิจกรรม ไว้อาลัยรำลึกถึงลุงนวมทองทุกวันที่ 31 ตุลาคมนะครับวันนี้ก็มาในนามพรรคก้าวไกลด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าวันนี้หลายท่านนะครับมีประชุมของพรรคอย่างที่ท่านทราบกันนะครับผมเองก็ได้ปลีกเวลามาส่วนหนึ่งเพราะว่าตั้งใจมาทุกปีอยู่แล้ว ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ลุงนวมทองเองเนี่ยหลายท่านพูดถึงชีวประวัติมาหลายครั้งหลายคราตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมเองคงจะไม่พูดซ้ำในส่วนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะพูดได้ในฐานะนักการเมืองนะครับในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนที่ได้รับโอกาสเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนนั้น ก็ต้องยอมรับว่า เราเองพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับที่จะผลักดัน กฎหมายผลักดันรัฐธรรมนูญนะครับให้เป็นการ จัดตั้งกฎหมายหรือเขาเรียกว่าสถาปนารัฐธรรมนูญที่ ไม่ให้โอกาสกับการรัฐประหารเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง นโยบายนี้เราพยายามผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านร่างกฎหมายของเราแล้วก็เริ่มจากการที่เราเรียกร้องให้พรรคการเมืองอื่นๆทุกพรรคการเมือง สนับสนุนร่างกฎหมายที่ก้าวไกลนำเสนอเข้าสู่ สภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยเฉพาะการค้นหาข้อเท็จจริง การค้นหาเหตุการณ์ความ รุนแรงที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐจนกระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน นะครับรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับหลายครั้งหลายคราที่ผ่านมาเนี่ยเราเขียนรัฐธรรมนูญได้ดีมากพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วก็โดนฉีกโดนทำลาย แน่นอนครับว่าที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นเพราะว่าประชาชน หลายท่านหลายคนหลายภาคส่วนอาจจะยังไม่ได้ตื่นรู้พร้อมเพรียงกันที่จะมาปกป้องมาดูแลรัฐธรรมนูญร่วมกัน ก็เลยมีคนอย่างลุงนวมทองต้องออกมาเป็นปากเป็นเสียง เป็นวีรชนให้พวกเราต้องมารำลึกกันอยู่ทุกวันนี้แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกต่อไป หากวันใดวันหนึ่งมีการรัฐประหารอีก หากวันใดวันหนึ่งมีการฉีกรัฐธรรมนูญอีก ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้เรื่องประชาธิปไตยในวันนี้เรื่องสิทธิเสรีภาพในวันนี้จะออกมาช่วยกันปกป้องประชาธิปไตยจะออกมาช่วยกันปกป้องรัฐธรรมนูญของประชาชนหลังจากนี้นะครับหวังว่าการผลักดันรัฐธรรมนูญจะในนามพรรคใดก็แล้วแต่ครับไม่ใช่แค่ก้าวไกล ที่รัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนจริงๆแล้วที่สำคัญรัฐธรรมนูญฉบับนั้นจะต้องไม่เปิดช่องว่างให้มีการรัฐประหารอีก ที่สำคัญครับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นจะต้องมีบทเฉพาะการที่สำคัญคือการนำคณะรัฐประหารผู้อยู่เบื้องหลังและผู้สั่งการนำมาลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อไม่ให้เป็นการพ้นผิดรอยนวลเป็นวัฒนธรรมที่ทหารรัฐประหารแต่ละครั้ง ก็จะ ลอยนวลพ้นผิดไปฉะนั้นจะไม่มีใครเกรงกลัวต่อการทำรัฐประหารอีก ฉะนั้นเราขอเรียกร้องครับว่าทุกพรรคการเมืองต้องช่วยการสนับสนุนกฎหมายนี้คือกฎหมายร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนฉบับเพื่อประชาชนจริงๆและนำผู้กระทำการรัฐประหารมาลงโทษนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะเป็นหัวใจสำคัญในการปิดช่องว่างในการรัฐประหารอีกต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ